สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังคะ เรามาอ่านจดหมายจากชายทุ่งตอนสุดท้ายกันนะคะ เหลือประมาณสัก สิบสอง หน้าจนถึงปกหลังเนี่ย จะอ่าน ตอนเดียวจบเลยค่ะ เมื่อถึงตอนที่ชื่อว่าลดกินข้าวเพื่อช่วยชาวนารักษาสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ท่านผู้ชมฟังคะ อันนี้ถือว่าเป็นทัศนคติส่วนตัวของอาจารย์ไสวบุญมานะคะ เพราะว่าท่านมองว่าข้าวมันใช้น้ำเยอะ แต่ว่าข้าพเจ้าก็ยังคิดแบบคนไทยนะคะ เพราะว่าเราเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำ จะเปลี่ยนไปกินมงกินมันนะมันคงจะเป็นเรื่องไม่ไม่ง่ายนะคะ ในการเปลี่ยนวัฒนธรรมการกินแต่อย่างไรก็ตาม อันนี้ก็ต้องเคารพ ความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะ กับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป อาจารย์อาจจะถูกก็ได้นะคะ ในเวลาที่เปลี่ยนไปแต่อย่างไรก็ตาม เรามาอ่านกันดีกว่าค่ะ ลดกินข้าวเพื่อช่วยชาวนา รักษาสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ผมพูดเรื่องนี้มานานหลายปีแล้วจนจำไม่ได้ว่าพูดไว้ที่ไหนบ้าง ช่วงนี้มีผู้อ้างถึง จึงขอนำมาเสนอให้ผู้อ่านพิจารณาว่าจะนำไปลองทำดูบ้างหรือไม่ โดยเฉพาะในบริเวณของกะในบริบทของการเริ่มทำสิ่งใหม่ในโอกาสขึ้นปีใหม่ ดังที่ทราบกันดี ชาวนาไทยมักยากจนทั้งที่ผลิตข้าวเลี้ยงชาวโลกมานาน รัฐบาลมักบอกว่ามีนโยบายช่วยชาวนา แต่ตอนนี้ชาวนาพากันแบกหนี้ก้อนโตอย่างทั่วถึง วิธีหนึ่งซึ่งเราจะช่วยชาวนาได้คือลดการกินข้าวแล้วหันไปกินอาหารอื่นแทน การลดการกินข้าวนั้นรวมทั้งการหลีกเลี่ยงอาหารที่มีฐานเป็นข้าวด้วย อาทิเช่นก๋วยเตี๋ยวและขนมจีน ก๋วยเตี๋ยวและขนมจีน การที่เรามักกินข้าวกันวันละสามมื้อ ยังผลให้ราคาข้าวมีความสำคัญต่อการครองชีพสูงยิ่ง รัฐบาลจึงต้องการกดราคาข้าวให้ต่ำไว้ มิฉะนั้นจะอยู่ไม่ได้ เมื่อราคาข้าวพุ่งขึ้นไปตามราคาตลาดโลก ย้อนไปในอดีต รัฐบาลถึงกับกดราคาข้าวลงโดยตรง ด้วยการเก็บภาษีที่เรียกว่าค่าพรีเมียมข้าว หากคนไทยส่วนใหญ่กินข้าวน้อยลง ราคาข้าวย่อมไม่มีผลต่อการครองชีพมากนัก ซึ่งจะชักจูงให้รัฐบาลเห็นว่าหมดความจำเป็นที่จะต้องกดราคาข้าวไว้เพื่อเอาใจประชาชน อาหารจำพวกแป้งที่กินแทนข้าวได้มีหลายอย่าง รวมทั้งข้าวโพด มันเทศ มันฝรั่ง มันสำปะหลัง เผือก กล้วย และฟักทอง การกินของของอื่นแทนข้าวไม่เพียงแต่จะช่วยชาวนาให้มีรายได้เพิ่มขึ้นเท่านั้น หากยังเป็นการช่วยให้ผู้กินได้ธาตุอาหารครบถ้วนยิ่งขึ้น พร้อมกับช่วยลดปัญหาต่างๆ ทางด้านสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ในด้านการได้ธาตุอาหารครบถ้วนยิ่งขึ้นนั้น คงเป็นที่ประจักษ์แล้ว เนื่องจากอาหารแต่ละอย่างมีธาตุอาหารต่างกัน ยิ่งกว่านั้น บางอย่างมีธาตุอาหารที่ร่างกายต้องการเป็นพิเศษ แต่ไม่ค่อยมีในข้าว โดยเฉพาะข้าวขาวที่ถูกขัดสีจนไม่มีรำเหลืออยู่ การศึกษาพบว่ามันเทศที่มีสีเข้มมีธาตุอาหารครบถ้วนกว่าอาหารทุกชนิดที่กล่าวถึง ฟักทองซึ่งมีสีเหลืองก็มีธาตุอาหารมากเช่นกัน นอกจากนั้น อาหารเหล่านี้มีแคลอรี่ต่ำกว่าข้าว ผู้ต้องการคุมน้ำหนักและรักษาหุ่นจึงได้รับผลพลอยได้จากการกินอาหารพวกนี้ด้วย ยิ่งกว่านั้น อาหารที่กล่าวถึงมีรสชาติในตัวของมันเอง ทำให้ไม่จำเป็นต้องใส่เกลือเพื่อทำให้เกิดรสอร่อย ส่งผลให้การกินอาหารเหล่านี้มีผลดีต่อผู้ที่มีความดันโลหิตสูง ในด้านสิ่งแวดล้อม ประเด็นที่ควรพิจารณามีหลายอย่าง อาทิเช่น หนึ่ง การใช้พลังงานและปัญหาโลกร้อน ตามธรรมดา ตามธรรมดา กว่าจะเป็นข้าวสวยได้ ข้าวต้องใช้พลังงานหลายทอด คือ หลังจากเก็บเกี่ยวจากท้องนา ข้าวจะต้องถูกนำมาสี มาซ้อม และมาหุง ในกรณีที่ข้าวถูกนำมาทำเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวและขนมจีน ข้าวต้องถูกนำไปทำเป็นแป้งก่อน แล้วจึงทำเป็นเส้น ในกรณีของก๋วยเตี๋ยว เส้นยังต้องถูกผัดหรือต้มอีกครั้งหนึ่งด้วย กล้วยไม่ต้องใช้พลังงานเพิ่ม เพราะปอกกินได้ทันทีหลังจากที่นำมาจากสวน ส่วนข้าวโพด มันชนิดต่างๆ เผือกและฟักทอง ก็ใช้พลังงานเพื่อทำให้สุกเพียงครั้งเดียว ยิ่งกว่านั้น ส่วนใหญ่ยังทำให้สุกได้ง่ายกว่าการหุงข้าวอีกด้วย หากถามว่าควรกินขนมปังแทนข้าวหรือไม่ ขอเรียนว่าขนมปังต้องใช้พลังงานหลายทอดเช่นกัน เพราะหลังจากเก็บเกี่ยวมาจากนาแล้ว ข้าวสาลีจะต้องถูกนำมาสี มาซ้อม มาทำเป็นแป้ง แล้วจึงทำเป็นขนมปังได้ ยิ่งกว่านั้น ถ้าต้องการกินขนมปังปิ้ง ก็ต้องใช้พลังงานอีกทอดหนึ่ง การใช้พลังงานมากเกินไปเป็นปัจจัยก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน สอง การใช้น้ำ การศึกษาพบว่าถ้าคิดการปลูกข้าว ถ้าคิดการปลูกข้าวต้องใช้น้ำหนึ่งร้อยส่วน การปลูกพืชอื่นที่กล่าวถึงจะพึ่งน้ำเพียง ยี่สิบห้า ส่วนเท่านั้น จริงอยู่ในฤดูฝน เมืองไทยเหมาะแก่การปลูกข้าว เพราะมีน้ำท่วมพื้นดินอย่างทั่วถึงอยู่เป็นเวลานาน แต่การพยายามปลูกข้าวในฤดูแล้งเป็นการฝืนธรรมชาติ หากคนไทยส่วนใหญ่หันไปกินอาหารที่กล่าวถึงแทนข้าว ชาวนาย่อมหันมาปลูกพืชเหล่านั้นมากขึ้น โดยเฉพาะในฤดูแล้งที่มีน้ำให้ใช้เพียงจำกัด นำไปสู่การประหยัดน้ำไปในตัว อันหนึ่ง การปลูกพืชหลายอย่างตลอดปีจะทำให้ชาวนามีรายได้เพิ่มขึ้น รายได้ที่เพิ่มขึ้นไปย่อมนำไปสู่การซื้อหาสินค้าและบริการ ซึ่งนำไปสู่การขยายตัวของภาคอื่นอีกทอดหนึ่งด้วย สาม ปัญหาที่มากับการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ย่อมเป็นที่ทราบกันดีว่า การปลูกพืช การปลูกพืชเชิงเดี่ยวจำนวนมากซ้ำซากนั้น เสี่ยงต่อการเกิดปัญหาที่มาจากศัตรูพืช ซึ่งมักนำไปสู่การกำจัดด้วยสารเคมีที่มีผลกระทบสูง ต่อทั้งสิ่งแวดล้อมและตัวผู้ใช้ การปลูกพืชสลับกันนอกจากจะทำให้ลดปัญหานั้นแล้ว ยังเป็นการช่วยรักษาดินให้คงความสมบูรณ์ไว้ได้มากขึ้นอีกด้วย ในฐานะผู้เคยปลูกทุกอย่างดังที่กล่าวถึง ขอยืนยันว่าพืชเหล่านั้นปลูกง่ายกว่าการทำนา ถ้าใครจะลองปลูกในสวนครัว นอกจากพืชเหล่านั้นแล้ว ยังมีมันอีกหลายชนิดที่ใช้กินแทนข้าวได้ แต่ไม่ค่อยมีขายในท้องตลาด อาทิเช่น มันมือเสือ มันตะภาพ มันเสา มันจำพวกนี้มีข้อดีคือเป็นพวกจำพวกข้ามปีที่ปลูกแซมไว้ตามต้นไม้อื่นได้ ทำให้เหมาะสำหรับผู้มีสวนทุกขนาด การปลูกแซมไว้เพิ่ม การปลูกแซมไว้เพิ่มความหลากหลายของพืชในสวน อันเป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมอีกสถานหนึ่งด้วย เมื่อพูดถึงเรื่องนี้มักมีผู้ถามเสมอว่า การกินอาหารอื่นแทนข้าวจะทำให้รู้สึกอิ่มท้อง จนไม่ต้องรู้สึกหิวข้าวหรือไม่ ในฐานะผู้ปฏิบัติมานานขอยืนยันว่าไม่รู้สึกหิวแน่นอน นอกจากในตอนเริ่มต้นเท่านั้น หลังจากเวลาผ่านไปไม่กี่วันความรู้สึกว่าหิวข้าวนั้นจะหายไป ว่ากันว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หากคนไทยลดการกินข้าวตามแนวที่กล่าวถึง ความเปลี่ยนแปลงสำคัญมากกว่าด้านหนึ่งคือจะเกิดขึ้นอย่าง ความเปลี่ยนแปลงสำคัญมากกว่าด้านหนึ่งจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน พิมพ์ครั้งแรกในกรุงเทพธุรกิจวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ท่านผู้ชมผู้ฟังคะ ณ วันนี้วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย มีเรื่องราวเกี่ยวกับข้าวก็คือมีการ เอ่อ ตั้งประเด็นให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นเรื่องการนำข้าวเข้ามาในราชอาณาจักรของกรมธุรกิจการค้าหรือกรมส่งเสริมธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ในทำนองนี้นะคะ ก็เป็นที่ถกเถียงกันมากบนโลกออนไลน์ทีเดียว เพราะว่าถ้านำข้าวเข้ามาเนี่ยชาวนาไทยก็คงจะลำบากแน่นอนเลย เอาละค่ะ ต่อไปเป็นภาคผนวกของจดหมายจากชายทุ่งนะคะ ก็ยังเป็นรูปทุ่งนากับฟ้ากว้างของอาจารย์ไสวบุญมาที่บ้านนากระมังนะคะ บิลเกตยึดหลักไตรสิกขาและเศรษฐกิจพอเพียง ชื่อของบทความสื่อถึงความย้อนแย้งทันทีสำหรับผู้ที่รู้ว่าบิลเกตเป็นเศรษฐีลำดับสองของโลกด้วยทรัพย์สินประมาณ แปดหมื่น ล้านดอลลาร์ ในฐานะผู้เคยเรียนวิชาการศึกษากับวิชาการศึกษากับเศรษฐศาสตร์และได้ติดตามเรื่องราวของเขามานาน ผมมองว่าบิลเกตเคร่งครัดในการปฏิบัติหลักธรรมหลายหมวดของพุทธศาสนา รวมทั้งไตรสิกขา แม้เขาจะเติบโตในครอบครัวโปรเตสแตนต์และภรรยาเป็นคาทอลิกที่เคร่งครัดในการปฏิบัติก็ตาม นอกจากนั้นเขายังปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วย เนื่องจากบิลเกตเป็นผู้ครองเรือน ผมจึงใช้ไตรสิกขาที่ประกอบด้วยทาน ศีล ภาวนา พิจารณาพฤติกรรมของเขา ไตรสิกขาแนวนี้ต่างกับของผู้ที่ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตามแนวศีลสมาธิปัญญา เพื่อปูทางสู่นิพพาน เรื่องการทำทานของบิลเกตซึ่งมองได้ว่ามาจากหลักพรหมวิหารสี่คงทราบกันดีแล้ว คือเขาบริจาคทรัพย์สินให้มูลนิธิที่เขาตั้งขึ้น เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แล้วกว่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์ และเพิ่งบริจาค หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์เพื่อหาทางสู้กับไวรัสโควิด สิบเก้า นอกจากนั้นเขายังได้ให้คำมั่นสัญญาว่าการบริจาคเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ของเขาจะไม่ต่ำกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สินอีกด้วย สำหรับศีลซึ่งกำหนดแนวพฤติกรรมที่บุคคลในหลายสถานะพึงปฏิบัติ ผมใช้ศีลห้าเป็นฐานของการพิจารณาผู้ครองเรือน บิลเกตส์ บิลเกต เดี๋ยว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  เป็นของ เป็นฐานของการพิจารณาผู้ครองเรือน บิลเกตและสรุปว่าเขาปฏิบัติค่อนข้างเคร่งครัด ผมใช้คำว่าค่อนข้าง เนื่องจากเคยมีรายงานว่าในสมัยหนึ่งเขาชอบบึ่งรถปอร์ด รถพอชหรือปอร์เช่นะคะ ด้วยความเร็วสูง ซึ่งคงบ่งบอกถึงความประมาทที่อาจก่อให้เกิดความเสียหาย ไม่มีเรื่องราวที่ชี้บอกว่าเขาละเมิดข้ออื่น ส่วนด้านภาวนามองได้ว่าเขาเคร่งครัดมาก เนื่องจากเขาศึกษาหาความรู้เพื่อพัฒนาตัวเองตลอดเวลา การปฏิบัติข้อนี้เขาทำตามอิทธิบาทสี่แบบครบถ้วน ในสมัยเด็กเขาทุ่มเทเวลาให้แก่การแสวงหาความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์ ส่งผลให้เขาแตกฉานจนบริษัทคอมพิวเตอร์จ้างวานไปจับแมลงหรือบั๊กในโปรแกรมของบริษัท ในสมัยทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำอยู่ใน Microsoft เขาปลีกตัวจากชีวิตประจำวันปีละสองครั้งราว ครั้งละราวหนึ่งสัปดาห์เพื่อทุ่มเทเวลาอ่านหนังสือวิชาการต่างๆที่เพิ่งพิมพ์ออกมา และเขามองว่าเขาน่าจะต้องรู้ หลังเกษียณจากงานเขาอ่านอย่างกว้างขวางขึ้น หลังอ่านจบเขามักเผยแพร่บทสรุปสั้นๆ หรือทำทานทางปัญญาผ่านบล็อกชื่อ Get Getnotes นะคะ getthesnotes dot com สำหรับด้านเศรษฐกิจพอเพียงที่คนไทยโดยทั่วไปมักท่องได้ว่าประกอบด้วยสามห่วงคือความพอประมาณ ความมีเหตุผลและความมีภูมิคุ้มคุ้มกันกับสองเงื่อนไข ได้แก่ความรู้และคุณธรรม สองเงื่อนไขเป็นฐานของการปฏิบัติซึ่งผมมองว่าบิลเกตเคร่งครัดมาก ด้านความรู้ได้พูดถึงแล้ว สำหรับด้านคุณธรรมย้อนไปเมื่อครั้งเขายังบริหาร Microsoft ผมเคยประมาณ ผมเคยประณามเขาว่ามีพฤติกรรมจำพวกจงใจจะใช้พลังพลังทางการเงิน และสถานะในตลาดฮุบคู่แข่งขนาดเล็ก แต่ณวันนี้ผมสรุปว่าเขาอาจเคยมีพฤติกรรมจำพวกนั้นบ้าง แต่ไม่ได้สร้างปัญหามากนัก เนื่องจากเกิดบริษัทขนาดยักษ์อย่างรวดเร็วจำนวนหนึ่ง ซึ่งเป็นคู่แข่งโดยตรงของ Microsoft ส่วนด้านสามห่วงองค์ประกอบเดียวที่อาจมีผู้แย้งอย่างรุนแรงได้แก่ความพอประมาณ ซึ่งความร่ำรวยมหาศาลบ่งบอกว่าเขาไม่น่าจะมี เรื่องนี้ผมมองที่สองประเด็นคือหนึ่งในระบบตลาดเสรีสะท้อนสัญชาตญาณด้านความต้องการมีอิสระและการแลกเปลี่ยนของมนุษย์ ผู้มีความสามารถสูงอาจร่ำรวย ซึ่งเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้ห้าม สอง บิลเกตอาจลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าผู้บริหารของ Microsoft เมื่ออายุเพียง สี่สิบห้า ปี เพื่ออุทิศเวลามากขึ้นให้แก่มูลนิธิ เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ของเขา และเมื่อกลางเดือนที่แล้วเขาวางมือทุกอย่างแม้กระทั่งตำแหน่งกรรมการของบริษัท เพื่ออุทิศเวลาทั้งหมดให้แก่งานด้านการกุศล เขาอายุเพียง หกสิบสี่ ปีและยังมีสุขภาพดี เขาไม่เขาไม่สละตำแหน่งเหล่านั้นเขาถ้าเขาไม่สละตำแหน่งเหล่านั้น เขาย่อมได้รับค่าตอบแทนในระดับซึ่งคนทั่วไปคงเห็นได้เพียงในฝัน เรื่องราวที่เล่ามาน่าจะพอสรุปได้ว่าบิลเกตปฏิบัติตามหลักธรรมบางหมวดของพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัดกว่าคนไทยจำนวนมากที่อ้างว่าตนเป็นพุทธมามกะ และในขณะเดียวกันก็ปฏิบัติตามแนวคิดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมากกว่าคนไทยที่ท่องได้อย่างคล่องแคล่วว่า แนวคิดนี้มีสามห่วงกับสองเงื่อนไขไม่ต่างกับการท่องศีลห้ามาตั้งแต่ครั้งยังเป็นเด็ก ตีพิมพ์ครั้งแรกในกรุงเทพธุรกิจประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ก็เร็วๆนี้เองนะคะ ต่อมาเป็นมูลนิธินักอ่านบ้านนาเป็นหน้าของเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านนารีดเดอร์ ดอท คอม มูลนิธินักอ่านบ้านนารับบริจาคหนังสือนิตยสารอุปกรณ์กีฬาและเสื้อผ้าเพื่อส่งมอบให้นักเพื่อส่งมอบให้นักเรียนและห้องสมุดริมทาง กัลยาณมิตรที่ประสงค์จะร่วมบริจาคกรุณาส่งหีบห่อไปที่สำนักงานของมูลนิธิณโรงเรียนวัดพิกุลแก้ว ตำบลพิกุลออก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ส หกหนึ่งหนึ่งศูนย์ สำหรับกัลยาณมิตรที่ประสงค์จะบริจาคเงินทุนกรุณาโอนเข้าบัญชีกองทุนโครงการรักอ่านบ้านนา ธนาคารกรุงไทยสาขาบ้านนาเลขบัญชี สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม หนึ่ง อันนี้ก็เป็นรูปอาจารย์ไสวถือไมค์อยู่นะคะ ไสวบุญมาเกิดในครอบครัวชาวนาที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ได้รับการศึกษาพื้นฐานจากบ้านและสถาบันต่างๆดังนี้ ประถมศึกษาโรงเรียนวัดแหลมไม้ย้อย มัธยมศึกษาโรงเรียนบ้านนานายกพิทยากร วิชาครูวิทยาลัยครูเทพสตรี ปกศสูง และวิทยาลัยหรือประกาศนียบัตรชั้นสูงนะคะ และวิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร วิชาเศรษฐศาสตร์ เคลมองต์ แมคเคนนา คอลเลจ บี เอ และ เคลมองต์ Graduate University พี เอช ดี หลังจากทำงานด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมที่ธนาคารพัฒนาเอเชียและธนาคารโลกเป็นเวลาสองทศวรรษ ได้ออกมาศึกษาวิชาต่างๆทั้งในต่างทั้งในต่างประเทศและในเมืองไทย พร้อมกับได้เขียนบทความลงพิมพ์ในสื่อหลายแห่งและหนังสือเกือบ สามสิบ เล่ม ในปัจจุบันใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเพื่อศึกษาวิชาต่างๆและเขียนบทความประจำคอลัมน์บ้านเขาเมืองเราในหนังสือกรุงเทพธุรกิจ พร้อมกับเป็นผู้บริจาคทุนทรัพย์และขับเคลื่อนงานวิทยาทานของมูลนิธินักอ่านบ้านนา หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านนารีดเดอร์ ดอท คอม นะคะ ปกท้ายก็เป็นภาพสีสี ดวงตะวัน น่าจะเป็นอัสดงนะคะ แล้วก็มีทิวต้นตาลเรียงอยู่ มีทุ่งนาที่เอ่อเป็นสีน้ำตาล ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะภาพหรือฤดูกาลนะคะ แล้วก็จากนั้น ก็เบลอแล้วก็ภาพข้างล่างก็จะเป็นทุ่งนาสีเขียวนะคะ หลอมฟาง แล้วก็เขียนว่าทุ่งบุญมานาสวัยนะคะ เป็น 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 เป็นตา ตาข่ายแล้วก็แปะด้วยวงกลมๆอยู่ห้าวงเนี่ยนะคะ ทุ่งบุญมานาสวัย ก็ เป็นอันว่าจบนะคะ เขียนว่าข้อมูลเกี่ยวกับผลงานของดอกเตอร์ไสวบุญมา และกิจกรรมของมูลนิธินักอ่านบ้านนามีอยู่ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านนารีดเดอร์ ดอท คอม ค่ะ เป็นอันว่าจบบริบูรณ์นะคะ สำหรับการอ่านหนังสือที่ชื่อว่า จดหมายจากชายทุ่งนะคะ โดยอาจารย์ดอกเตอร์ไสวบุญมานะคะ ผู้เขียนจดหมายจากบ้านนา ก็จบด้วยประการฉะนี้แล ผิดตก พลาดเกินขาดประการใดก็ได้โปรด อภัยนะคะ แล้วก็ซุ้มเสียงเป็นอย่างไรก็ทนทนฟังกันไปค่ะ ก็ถือว่าได้ใช้หนี้ครูบาอาจารย์นะคะ ก็ต้องเรียนว่านอกเหนือจากการอยากรู้อยากเห็นหนังสือที่อาจารย์อ่านแล้ว ส่วนหนึ่งที่ได้อ่านหนังสืออาจารย์มาหลายเล่มนะคะ ก็ถือว่าเป็นการทดแทนคุณอาจารย์ค่ะ เพราะอาจารย์ก็ทดแทนคุณแผ่นดิน ก็ถือว่าเป็นการทำบุญต่อบุญกันไป เล่มอื่นของอาจารย์ไสวจะเป็นอย่างไรนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ แต่ว่าข้าพเจ้านะมีหนี้ตกค้างอยู่บางเล่มนะคะ ก็คือมีมิตรสหายผู้หนึ่งก็คงอาวุโสสูงแล้วนะคะ ท่านอยากฟังเรื่องชุมนุมตำรากลอนฉบับหอพระสมุดวชิรญาณ คราวที่แล้วก็ได้อ่านสลับไปบ้างบางส่วน เดี๋ยวก็จะอ่านต่อ ขณะเดียวกันตัวเองก็อยากอ่านสารสมเด็จต่ออีกเก้าเล่ม แล้วก็ยังมีหนังสืออีกหลายเล่มที่อยากอ่าน ก็เป็นอันว่า วันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชาค่ะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษา เข้าพรรษานี้ก็คงจะได้ปฏิบัติกิจต่อสาธารณะเป็นธรรมทานอยู่หลายกิจทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการถูกเบียดเบียนของชาวบ้านจากเหมืองแร่ ที่เมื่อสักครู่นี้ชาวบ้านโคราชก็ร้องมาว่า ว่าจะมีการขยายพื้นที่ทำเหมืองแร่โพแทส หรือว่าสำรวจกันไปโดยบริษัทจากประเทศจีน ซึ่ง เอ่อเป็นการ ขอ ฟังประชาชนที่แคบมากคือส่งจดหมายไปแค่ผู้นำในระดับตำบลเท่านั้นนะคะ โดยชาวบ้านไม่รู้เรื่อง ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ แปด กรกฎาคม อีก สาม วันข้างหน้าเนี่ยค่ะ ชาวบ้านยังไม่รู้เลย นี่ก็มีคนแอบส่งข้อมูลมาให้ ขณะที่ที่อื่นทั่วประเทศก็ยังมีปัญหานี้อยู่มากเลยทีเดียว แล้วก็ยังไม่มีการจัดการที่ดีพอ เพราะว่านโยบายที่ผิดพลาดในการที่จะใช้พื้นที่ประมาณสัก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีแหล่งแร่ของประเทศนะคะ เอ่อ เปิดให้คนเข้าไปสำรวจแล้วก็ บริหารจัดการทำเหมืองแร่ถึงเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คือประมาณสัก สามสิบห้า ล้านไร่ที่อยู่ใน ยุทธศาสตร์และแผนแม่บทแร่แห่งชาติ ยี่สิบ ปีนะคะ หรือว่าแผนแม่บทแร่ ห้า ปีที่กำลังดำเนินอยู่อย่างเข้มข้นทีเดียวนะคะ เรียกว่าปล่อยผี เอ่อ กินประเทศกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งอันนี้ยังไม่สามารถจะยับยั้งหรือชะลอการดำเนินการเรื่องนี้ได้เลยในเชิงนโยบาย เพราะว่านักการเมืองส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่อง ผู้บริหารส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ศึกษารายละเอียด แล้วเชื่อว่าคนที่อนุมัติอนุญาตก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เรียกว่าถูกชงมาก็เซ็นไป โดยที่หลับหูหลับตาเซ็นก็อย่างไรก็ไม่ทราบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ใหญ่หลวงมาก เพราะว่าเรากำลังเผชิญวิกฤตโลกร้อน วิกฤตป่าน้ำ แต่ว่าทำให้คนระเบิดแล้วก็ทำลายป่ากันอย่างมโหฬาร อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่มาก ไอ้ทุ่งทุ่งของอาจารย์เนี่ยจะเดือดร้อนสักปานใด ก็ชาวบ้านก็ไม่ค่อยรู้หรอกค่ะ อันนี้ก็คือเรื่องราวที่จะต้องสื่อสารกันต่อไปข้างหน้านะคะ เอาละค่ะ เป็นว่าเราจบบริบูรณ์จดหมายจากชายทุ่งแต่เพียงเท่านี้ เอ่อ ก็ขอกราบสวัสดีแล้วก็กราบขออภัยในความบกพร่องจากการอ่านใดๆที่เกิดขึ้นก็น้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียวนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ